ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในคลิปเริ่มเล่นเกม วันพันแมน The Strongest ในปี สองพันยี่สิบสอง ยังไงให้เทพนะครับ ด้วยความที่ผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเกม One Punch Man The Strongest แบบจริงจังมาหลายเดือนแล้วนะ แล้วก็คลิปนี้นะครับที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยนอกจากเตือนตัวเองนะครับผมว่าในแต่ละวันเราต้องทำอะไรในเกม One Punch Man The Strongest บ้าง ก็จะมาทำการเตือนผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเกมนี้นะ จะได้มีแนวทางการเล่นที่ถูกต้องนะครับรวมถึงคนที่ได้ทำการเลิกเล่นก่อนหน้านั้นนะครับผมและอยากกลับมาเล่นใน Meta เอ ส อาร์ Book เนี่ยมาดูคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็ผมจะทำการเริ่มตั้งแต่พื้นฐานที่สุดเลยแล้วกันสำหรับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับนอกจากการเติมเงินเนี่ยก็คือการหาเพชรนะ เพราะงั้นพื้นฐานแรกที่ผมจะพาไปหานะครับก็คือการหาเพชรนะครับผมอย่างต่ำให้ได้วันละ หนึ่งพัน เพชรนะ เฉลี่ยเฉลี่ยเกมนี้ก็น่าจะได้เพชรอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับสำหรับวิธีการหาเพชรเนี่ยก็จะเป็นตรง free item ตรงนี้นะ เมื่อเราเข้าเกมมาเราจะสามารถทำการหมุนไอรูเล็ตตรงนี้ได้นะครับเพื่อหาเพชร ห้าสิบ เม็ดนะเราจะสามารถทำการหาได้ ห้า ครั้งต่อวันนะครับผมก็รวมๆแล้วเนี่ยเราจะได้เพชรจากไอรางวัลตรงนี้นะครับทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ เพชรไอตรงไซตามะตรงนี้เราก็จะมีโอกาสได้รับเพชรจากการสำรวจรวมถึงถ้าเราสามารถทำการเสร็จภารกิจรายวันตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้มาทั้งหมด สามสิบ เพชรไปตรง house กันบ้างนะครับสำหรับใน quest house เราก็จะได้เพชรกลับมาเหมือนกัน จากการจ้างตรงนี้นะครับเมื่อเราทำงานทำ quest ตรงนี้นะครับผมตามภารกิจดาวที่เราได้รับเนี่ยจนมันครบสามดาวเราก็จะได้มาอีกห้าสิบเพชรในประลองก็มีวิธีการหาเพชรหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรจากกิจกรรมลานประลองที่ถ้าเราขึ้น rank Diamond ไปได้ไม่ว่าเราจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้การันตีอย่างน้อยๆสองร้อยเพชรต่อวันตรงศึกดวลตรงนี้เหมือนกันนะครับถ้าเราทำการเล่นครบสี่ครั้งเนี่ยเราก็จะได้เพชรมาทั้งหมดห้าสิบเพชรนะแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะครับเราเลยไม่สามารถเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกได้ดวล real time ตรงนี้เราก็จะมีโอกาสในการได้รับเพชรเหมือนกันนะครับผมสำหรับดวล real time ตรงนี้นะถ้าเราทำการเล่นครบหกครั้งไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ยเราก็จะการันตีได้อย่างน้อยๆหนึ่งร้อยเพชรอยู่แล้วและสุดท้ายก็จะเป็นเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับที่ถ้าเราเข้าไปเล่นเนี่ยเราก็จะได้เพชรมานะครับผมมันจะมี quest รายวันที่ถ้าเราเข้าไปเล่นครบสิบครั้งก็จะได้เพชรมาห้าสิบเม็ดยังไม่รวมกับการทำคะแนนถึงระดับต่างๆที่จะได้รับเพชรและก็ของรางวัลต่างๆกลับมาด้วยสำหรับวิธีการหาเพชรแบบคร่าวๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำทุกวันนะครับเพราะเพชรในเกมนี้เนี่ยมันจำเป็นมากๆในการเอาไปทำวิธีที่สอง วิธีที่สองเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่จำเป็นมากๆนะถ้าเราต้องการที่จะมาเล่นเกม One Punch Man The Strongest ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เทพๆนะครับผมโดยการที่เราเนี่ยจะต้องทำการนำเพชรที่เราสะสมเอาไว้นะครับไปทำการซื้อตัวดำตัวดำเนี่ยมันจะมาขายตอนกิจกรรมนะครับทุกๆต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะประมาณวันที่หนึ่งแล้วก็ประมาณวันที่สิบห้านะครับที่จะมีตัวละคร return กลับมาซึ่งเวลาที่มันมีตัวละคร return กลับมามันก็จะเปิดขายตัวดำช่วงละสามสิบหกใบนะก็ถ้าเราต้องการที่จะเก็บให้ครบหนึ่ง ร้อยแปดสิบ ใบนะครับเราก็จะใช้เวลาประมาณ สอง เดือนครึ่งนะอันนี้คือถ้าเราไม่ได้ไปรับจากกิจกรรมต่างๆ ก็จะอยู่ที่ สอง เดือนครึ่งเราก็จะสามารถเก็บตั๋วดำได้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนั่นก็เท่ากับว่าเราจะสามารถการันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกได้หนึ่งตัวเพราะงั้นผมก็แนะนำว่าทุกๆต้นเดือนแล้วก็ทุกๆกลางเดือนเนี่ยให้เราเตรียมเพชรเอาไว้ที่ประมาณ แปดพัน เพชรเพื่อมาทำการซื้อตั๋วดำให้ได้ สามสิบหก ใบนะครับแนะนำว่าตรงนี้เนี่ยเวลามันมีกิจกรรมมาเราควรจะต้องซื้อให้ครบนะครับเพราะตั๋วดำเนี่ยมันเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆงั้นผมก็ขอทำการซื้ออีกสองตัวที่ผมยังไม่ได้ซื้อให้ครบไปเลยละกันส่วนวิธีการได้ตั๋วดำต่างๆจากกิจกรรมนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็ให้เราเข้ามาที่กิจกรรมมันจะมีกิจกรรมบิงโกตรงนี้นะซึ่งกิจกรรมบิงโกตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รับตั๋วดำฟรีๆสองตั๋วนะครับผมในทุกๆเดือนนะและยังไม่รวมกับไอตั๋วอาวุธตรงนี้ด้วยนะครับที่ถ้าเราทำกิจกรรม Active นะครับผมจนครบยี่สิบห้าช่องเนี่ยเราก็จะได้รับมา ก็พยายามเข้ามาเปิดบิงโกตรงนี้ทุกวันนะต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมในการรับตั๋วดำฟรีนะครับจะเป็นกิจกรรมล็อกอินจำกัดเวลาที่จะมาเป็นการล็อกอินเจ็ดวันนะก็ถ้าเราทำการล็อกอินจนครบเจ็ดวันนะครับเราก็จะได้ตั๋วดำมาทั้งหมดห้าตั๋วดำสำหรับวิธีการหาตัวดำในการเอาไปสุ่มตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกที่เราควรจะต้องมีในทีมกันเพราะว่าใน meta ของตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่เก่งนะครับผมกับเก่งแบบเวอร์ๆแบกทีมได้อยู่นะก็เดี๋ยวผมจะไปแนะนำนะครับผมว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวไหนบ้างที่มันเก่งแบบเวอร์ๆตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วนะครับก็เราจะได้เห็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกทั้งหมดที่ในเซิร์ฟเวอร์ เอ เอ ของเรายังไม่มีนะและผมก็จะมาทำการแนะนำด้วยนะครับผมว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวไหนที่เราควรจะมีแล้วก็ตัวไหนที่เราควรจะข้ามนะครับถ้าเราต้องการจะสร้างทีมของเราให้มันสมบูรณ์แบบโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินเยอะนะก็ตอนนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยข้ามสองตัวไปก่อนนะครับก็คือโบลอสกับจักรพรรดิเด็กร่าง เอส เอส อาร์ บวกนะเพราะสองตัวนี้มันได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้นเริ่มในเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนเมษาก็จะเป็นคิวของตัวละครอาชูล่าคาโบโตะหลังจากนั้นเดือนต่อไปก็จะเป็นกระบองเหล็กคิงเกริวปู่เซียวแฟงอะตอมิกซามูไรกาโร่ร่างสองแล้วก็ฟินิกแมนร่างสองนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในการเข้าของตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็จะเรียงตามเดือนตามแบบนี้เลยนะครับเว้นแต่ว่าทางเกมเขาอยากยินดีเอาเข้ามาสองตัวในหนึ่งเดือนอันนั้นก็คอยมาคิดแผนรับมือกันอีกรอบหนึ่งเลยกันแต่ถ้าให้ผมแนะนำจากตัวละครที่มีในตอนนี้แล้วก็การเข้าแต่ละเดือนตามปกติเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำว่าตัวละครที่เราควรจะเอานะครับตัวแรกก็จะเป็นด้วงนะตัวนี้ถ้าเราเพิ่งมาเริ่มเล่นในเดือนนี้เนี่ยไงก็เก็บตัวไม่ทันแน่นอนก็แนะนำว่าให้รอเอาตอน return หรือว่าข้ามไปเลยก็ได้นะแต่ผมอยากจะแนะนำว่าให้รอตอน return ดีกว่านะครับเพราะตัวละครด้วงเนี่ยมันโกงจริงๆนะหรือว่าถ้าใครมีเงินถึงเนี่ยก็แนะนำว่าเติมเอาไปเลยนะครับตัวละครตัวนี้มีไว้รับรองไม่ผิดหวังแบกทีมได้อย่างแน่นอนตัวที่สองที่อยู่ข้างๆกันเลยนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างกระบองเหล็กร่าง เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวแบกทางฝั่งฮีโร่แล้วก็จะสามารถแบกทางฝั่ง พี วี พี ได้เหมือนกับด้วงเลยนะครับตัวนี้ถ้าใครที่ข้ามด้วงมาเก็บตัวมาสักนิดนะครับผมก็น่าจะเติมนิดหน่อยแล้วก็เจ้าตัวละครตัวนี้ได้ แต่ถ้าเติมไม่ไหวจริงเนี่ยก็รอเอาตอน return ก็ได้ แต่ถ้าให้เลือก return สองตัวนะครับระหว่างด้วงกับกระบองเหล็กเนี่ยผมขอแนะนำเป็นด้วงแล้วกัน แต่ถ้าใครชอบกระบองเหล็กมากกว่าด้วงเนี่ยเพราะว่ามันเท่ก็สามารถเอากระบองเหล็กได้เหมือนกันนะก็น่าจะมา return กันคนละเดือนนะครับแต่ก็น่าจะมาติดติดกันนั่นแหละครับต่อไปคิงนะครับผมตัวเด่นทางด้านสาย speed นะครับตัวนี้ถ้าใครที่ไม่ต้องการที่จะเน้นอันดับ พี วี พี มากเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาตัวละครตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเด่นมากๆใน พี วี พี ตรงที่จะสามารถ buff speed ให้ทีมเราได้ออก skill ก่อนตัวต่อจากคิงเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเกริวนะครับตัวนี้จำเป็นต้องมีนะเพราะมันเป็นตัวละคร core นะครับที่มีความสามารถ core ให้เราสามารถได้ใช้งานได้ และถ้าใครที่เพิ่งมาเริ่มเล่นในเดือนนี้เนี่ยก็น่าจะยังไม่มี skill core ใช้นะครับอาจจะใช้ core จักรพรรดิเด็ก core ราชาทะเลลึกอะไรพวกนี้อยู่นะเพราะผมก็แนะนำว่าให้เก็บตั๋วเผื่อไว้รอเจ้าตัวละครเกริวด้วยแล้วกันนะครับส่วนต่อไปปู่เซียวแฟงตัวนี้ข้ามได้ก็ข้ามนะครับจะเด่นเรื่อง damage แรงและก็ skill ulti ที่เท่แต่ว่ามันไม่ค่อยมีสถานะอะไรมากมาย อะตอมิกซามูไรกับกาโร่เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เลือกอย่างละตัวนะครับเพราะว่าสองตัวนี้มันมีความสามารถในการ counter core เกริวเพราะคอเกริวมันจะสามารถทำให้ทีมเราเนี่ยเป็นอมตะได้นะครับผมหลายรอบเลยนะแต่ว่าสองตัวละครตัวนี้มันจะสามารถมาลบคออมตะได้ไปรอบสองรอบนะครับและสุดท้ายตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดอย่างนกฟินิกแมนเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งตัวละครที่มี skill เกรียนมากๆเลยนะครับตรงที่เวลามัน ulti เสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำการยกฝั่งตรงข้ามนะครับหนึ่งตัวให้ออกจากสนามไปหนึ่ง turn นะครับคือยกออกจากสนามไปเลยนะครับผมกว่าจะกลับมาออก skill ได้เนี่ยก็ต้องรอใน turn ต่อไปสำหรับตัวละครที่ผมแนะนำก็สรุปอีกรอบเลยเลยกันนะครับจะมีด้วงกระบองเหล็กเกลิวอะตอมิกหรือว่ากาโลอย่างน้อยสักตัวหนึ่งนะครับส่วนฟินิกแมนเนี่ยตัวนี้ skill มันเกรียนดีถามว่าผมแนะนำไหมผมก็แนะนำนะครับถ้าใครชอบ พี วี พี นะเพราะมันน่าจะป่วนใช้ได้เลยนะครับกับการที่ลากฝั่งตรงข้ามออกจากสนามตัวหนึ่งแต่ถ้าตัวที่จำเป็นต้องมีจริงๆเนี่ยก็จะเป็นด้วงกระบองเหล็กเกลิวอะตอมิกไม่ก็กาโลอย่างละตัวนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าตัวที่ผมแนะนำนะส่วนเรื่องการบริหารตั๋วอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองไปชั่งใจกันดูเองแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีงบไม่เข้ากันนะบางคนมาเล่นเกมนี้ด้วยความที่มีงบหนักก็สามารถจัดได้ทุกตัวเลยนะครับเพราะมันโหดนะแต่ถ้าใครที่เป็นสายเติมน้อยๆเนี่ยก็แนะนำว่าเติมเอาเฉพาะตัวละครที่จำเป็นก็พอนะส่วนถ้าใครที่เป็นสายดองตั๋วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องคำนวณดูนะครับผมว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนนะครับผมแล้วก็ดองตั๋วต่อแล้วก็รอตัวละครตัวไหนในรอบ return บ้างนะครับสำหรับคลิปแนะนำการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ในปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มเล่นยังไงเทพก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นการแนะนำเรื่องพื้นฐานพื้นฐานที่ผมคิดว่ามือใหม่ที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ยอาจจะพลาดไปได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ